สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับสำหรับวันนี้ ลุงพงษ์เองนะครับก็จะพาท่านผู้ชม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การให้อาหารเป็ดแต่ละช่วงวัยฉบับของลุงพงษ์เองนะครับ ก็มี FC หลายท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับในการ ดูแลเป็ด แบบบ้านๆครับแบบง่ายๆโดยวิธีดั้งเดิมแล้วก็ทำให้เป็ดแข็งแรง นะครับอาจจะมีวิธีการดูแลยังไงนะครับ เอามาเริ่มต้นที่ ลูกเป็ด แรกเกิดนะครับถึง3วันนะครับ ว่า ลุงพงษ์มีวิธีดูแลยังไงมั่งนะครับ ในช่วง ที่ลูกเป็ดเนี่ยมีอายุ 1-3 วันเนี่ย 1-3 สัปดาห์เนี่ย นะครับ ตามธรรมดาแล้วเราก็ต้องให้ความอบอุ่นเขาเนาะ ให้เพียงพอ เมื่อก่อนเนี่ยหรือว่าโดยยุคนี้นะครับก็จะใช้หลอดไฟกกนะครับแต่ของลุงพงษ์ นะครับก็จะ ใช้แบบ ให้แม่เป็ด มากก นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เพิ่งฟักมาได้แค่2 วันนะครับ ครับส่วนเรื่องของอาหารนะครับ ลุงพงษ์ก็จะให้เป็นพวก รำนะครับ รำละเอียดนะครับแล้วก็ปลายข้าวผสมกับหัวอาหารนะครับผสมกับหัวอาหารแล้วก็ อาจจะเป็น ใบตำลึง คั้นน้ำนะครับแบบวิธีโบราณหรือว่าถ้าท่านใดสะดวกก็จะเป็นวิตามินไบโอ B12 นะครับ ให้เป็ดได้ กินวิตามินเข้าไปเพื่อเป็นการ เพิ่ม พลังงานนะครับ และในช่วงระยะแรกเนี่ยเราเลี้ยงเนี่ยอย่าพยายามให้ลูกเป็ดลงเล่นน้ำนะครับ ฉะนั้นภาชนะใส่น้ำเนี่ยก็สำคัญนะครับจะสังเกตเห็นลุงพงษ์นะครับลุงพงษ์ก็จะใช้กระบอกน้ำนะครับ คือจะเข้าได้เฉพาะปากของเขานะครับใส่กินน้ำอย่างเดียวตัวเขาลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันตรายเลยนะครับถ้าลูกเป็ดลงเล่นน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ปอดบวม นะครับหรือหนาวอาจจะทำให้ถึง ตายได้ก็จะทำให้เราเกิดการสูญเสียลูกเป็ดไปนะครับ แล้วถ้าเมื่อลูกเป็ดมีอายุ 2-6 วันนะครับเราควรให้อาหารอ่อนๆย่อยง่ายนะครับซึ่ง อย่างที่ลุงพงษ์ให้ดูนะครับก็จะเป็นรำนะรำละเอียด นะครับแล้วก็หัวอาหารนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็อย่างพื้นนะครับลุงพงษ์ก็จะใช้แกลบนะครับ เพื่อ จะทำให้พื้นคอกสะอาดนะครับ แล้วก็กันลมนะครับ ลุงพงษ์ก็จะใช้กระเบื้องเก่าๆนะครับ หรือสังกะสีเก่าๆที่เป็นวัสดุเหลือใช้นะครับทำกั้นคอกเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ เรามีอะไรในบ้านเรานะครับ วัสดุเหลือใช้ก็มาทำให้เกิดประโยชน์ นะครับ พอเมื่อเป็ดอายุเริ่มอายุ 1-4 สัปดาห์นะครับ เป็ดก็จะเริ่มโตขึ้นนะครับ ก็ แข็งแรงขึ้นนะครับ เราก็สามารถ หั่นผักสดหรือหญ้าขนอะไรพวกนี้นะครับ หรือเป็น อาหารในพื้นถิ่นเรานะครับ อย่างลุงพงษ์ก็จะมีใบหม่อนมั่งนะครับกล้วยหยวกกล้วยหั่นมั่งนะครับ หรือว่าเป็นผักตบชวา หรือว่าเป็นแหนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลุงพงษ์จะมาแนะนำเรื่องการทำแหนให้เป็ดให้ไก่กิน หรือว่าแม้กระทั่งให้ปลา นะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ ในการเลี้ยงเป็ดของเรานะครับ แล้วก็ นำสิ่งเหล่านั้นนะครับ มาผสมกับรำละเอียดเพียงเท่านั้นนะครับ เราก็สามารถเลี้ยงเป็ดได้แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับ ก็ไม่ใช่เคล็ดลับอะไรครับ หลายท่านอาจจะพอรู้แล้วนะครับ การให้อาหารลูกเป็ดเนี่ยเราควรให้ทีละน้อยๆนะครับ ในตอนแรกๆเนี่ย เพราะลูกเป็ดเองเนี่ยจะกินอาหารเก่ง แล้วก็เราก็ควรให้ถ้าใครมีเวลานะครับ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยก็ ให้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยลดอาหารลงนะครับ ก็ เนี่ยครับเราก็สังเกตเอานะครับว่าพฤติกรรมของเป็ดเขากินมากน้อยเพียงไหนนะครับ เพราะว่าเราก็จะไม่ให้อาหารเป็ดตกค้างนะครับ บางทีอาจจะขึ้นราได้ แทนที่จะเป็นประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นโทษสำหรับ ลูกเป็ดเราได้นะครับ แล้วก็เป็นการประหยัด ค่าอาหารไปในตัวด้วยอีกทางหนึ่ง พอ ในช่วงอายุระหว่าง 1-4 เดือนเนี่ย ระยะนี้นะครับ ก็เป็นในช่วงของการเจริญเติบโตเป็ดจะ โตไวมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ การให้อาหารก็ควรจะให้อาหารที่ผสมเองนะครับ อย่างของลุงพงษ์เองนะก็จะใช้รำละเอียดนะครับ ปลายข้าวแล้วก็ผสมหัวอาหาร นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นต้นกล้วยสับนะครับ เป็นแหนมั่ง นะครับ เป็นใบหม่อนมั่ง นะครับ เป็นผักตบชวามั่งนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เข้ามาชมคลิปของลุงพงษ์นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ นำไป ให้เป็ด กินนะครับ ในช่วง3 เดือน 4 เดือนช่วงนี้นะครับ เราก็สามารถจำหน่ายเป็ดเนื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ ช่วง 5 เดือนเนี่ย ก็เป็นที่ตลาดต้องการเลย เพราะว่าจะไม่มีคนอ่อนนะครับ คนที่ไปทำเป็ดเนี่ยก็จะ ทำง่ายนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะชอบเลยนะครับ แล้วเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับถ้าท่านใดที่จะ เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับลุงพงษ์ก็จะใช้ เป็ดที่ช่วงอายุประมาณ 7-8 เดือนขึ้นไปนะครับหรือบางทีเราใช้4เดือนขึ้นไปก็ได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ ของเป็ดนะครับก็ ว่า โครงสร้างเขาแข็งแรงดีกล้ามเนื้อเจริญเติบโตดีไหมอะไรประมาณนี้ นะครับจริงๆเขาก็จะเริ่มตั้งแต่4เดือนขึ้นไปนะครับก็จะสาวเต็มที่แล้วก็รอการไข่นะครับ อายุราวๆประมาณ4เดือนครึ่งถึง5เดือนนะครับแต่ของลุงพงษ์เองเนี่ยก็จะเลือก ตั้งแต่ 7-8 เดือนขึ้นไปนะครับ ครับวันนี้ลุงพงษ์ก็มาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะครับในการเลี้ยงเป็ดในแต่ละช่วงวัยนะครับว่ามีการดูแลยังไงให้อาหารยังไงปรับสภาพพื้นที่ยังไงนะครับ ครับหากท่านผู้ชมนะครับมีข้อแลกเปลี่ยนดีๆก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพราะว่าช่องของเราเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับก็เข้ามาแลกเปลี่ยนได้เลย นะครับ ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับลุงพงษ์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ